BBC มา วันนี้ น้องก่อนจะขึ้นมาบนชั้น2เนี่ยน้องเดินผ่านอะไรน้อง
ผู้มีเกียรติ ท่านสื่อมวลชนแล้วก็ภาคีเครือข่าย แล้วก็ ก็ไม่ว่า
เดี๋ยวนี้นี่ตกเย็นกลับบ้านมีให้เมียถึงวันละพันนะ มีเกือบช็อกเลยนะ
ค่ะขอขอบพระคุณศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนามมากค่ะแล้วก็
อยากที่จะผอมลงนะคะ 7.6 บอกว่าอยากที่จะอ้วนขึ้น แต่ 48.5 บอกว่าแล้วให้เขาช่วยมองหน่อยซิว่าแล้วเขาพอใจขนาดไหนกับรูปร่างของเขาขนาดนี้นะคะร้อยละ 56 ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วเขาต้องการที่จะเพิ่มกิจกรรมทางกาย ซึ่งก็น่ารักนะคะ อยากจะออกกำลังแต่ทำยังไงดีคะเพราะไม่มีเวลา
นี่แหละครับคือข้อแก้ตัวอมตะนิ
อันนี้ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะน่ารักมากค่ะนะคะขอบคุณค่ะนะคะเรนไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะแต่เรนทำงาน
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างเดี๋ยวอาจารย์หมอปัญญาจะมาเฉลยเหมือนกันว่าทำไมเด็กไทยจึงอ้วนเด็กไทยกินนมเปรี้ยวเยอะไหม
ค่ะคุณหมอคะแล้วโครงการรณรงค์ลดพุงลดโรคเนี่ยค่ะต้องการสื่อสารกับคนกลุ่มไหนเป็นหลักแล้วจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เพราะอ้วนมีโรคพามาตั้ง10 กว่าโรค เช่นอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานความดันรวมทั้งอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยต้องการความร่วมมือและความเกื้อกูลจากผู้บริหารองค์กร
ครับ
ซึ่งจะได้เอื้อเฟื้อหลายๆอย่างที่เราฟังแล้วนะครับ องค์กรซ่อมอ้วนจึงเป็นองค์กรที่ ต้องการการร่วมมือจากผู้บริหารพนักงานเพื่อนๆรวมทั้งสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานที่ต้องช่วยกันด้วย แล้วก็จะส่งผลไปถึงลูกๆของเขาสามีหรือภรรยาของเขาที่จะได้ผลในการที่จะได้รับการดูแลที่ดีด้วย ผลที่สุดก็คือชาติจะเสียเงินในการรักษาพยาบาลต่ำลง ผลงานที่บริษัทจะได้รับจาก product ต่างๆ จะเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งคนทุกคนในชาติเราก็จะมีสุขภาพดีตามไปด้วย
ครับผมขอเสริมอาจารย์ที่ครอบครัวมันยิงนกทีเดียวได้2ตัวอันที่1อันที่2เราใช้ทฤษฎี peer group ก็คือว่าองค์กรซ่อมอ้วนนั้นทุกคนในองค์กรต้องมาลดน้ำหนักกันหมดการลดน้ำหนักเป็นทีมจะได้ผลดีมากกว่าลดน้ำหนักเดี่ยวๆนี่คือเหตุผลซึ่งทางเครือข่ายคนไทยไร้พุงร่วมกับกรมอนามัยก็ได้ทำสำเร็จมาแล้วนะครับ
ทีมครับอยู่ชั้นป .2/2 โรงเรียนเซนต์โดมินิกครับ ส่วนสูง 128 ครับ หนัก 47 ครับ หนักเยอะครับ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ดูตรงนี้ครับ
ตรงนั้นเรียกว่า
พุงครับ10อะไร
94
เย้ 94
แก่ตัวมากขึ้นแล้วเราต้องป่วยต้องเจ็บต้องอะไรเงี้ยเป็นภาระให้เขาหรือเปล่าเขาก็ตัวคนเดียวด้วย
นั่นคือแรงบันดาลใจของพี่มด
ค่ะ